ลูกค้าคนสวยคนนี้เข้ามาที่ Racetec พร้อมกับแจ้งอาการของรถว่า หนูคิดว่าล้อมันดูเล็กๆไปครับพี่ เออผมว่าไม่เล็กนะครับลูกค้า เออมันเป็นขนาดพอดีสำหรับ Civic แล้วครับ เออถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็เข้ามาเลือกได้เลยครับผม ยืนเลือกล้ออยู่ดีๆก็อยากเปลี่ยนเบรกด้วย ได้เลยครับเนี่ยมันแก้อาการล้อโล่งๆได้ดีเลยทีเดียวเชียวแหละ ต่อมาก็เป็นคิวของการเลือกแบรนด์ของยางครับ อยากใช้งานแบบไหนแก้มสวยแบบไหนแจ้งได้เลย บรรยากาศการเลือกยางวันนี้ก็จะทำให้ช่างของผมนะยิ้มกันไม่หุบเลยทีเดียวเชียว แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ Racetec นะสดชื่นไปอีกหนึ่งวันครับ เอามาเข้าเรื่องครับ ไม่รอช้าทำการ wrap กันรอยให้เรียบร้อย แล้วสำหรับวันนี้ลูกค้าคนสวยเขาจัดชุด Happy Meal ชุดใหญ่ชุดโตก็เลยทีเดียวเชียวให้เดี๋ยวช่างโนจัดให้เลย และสำหรับ Civic FC คันนี้ลูกค้าคนสวยเขาแจ้งว่าเป็นรถมือสองช่วยดูให้หน่อย หน้าเครื่องอะไรปกติแต่ head นี่น่าจะเป็น head ซิ่งมาแล้ว ส่วนตัวโช้คเนี่ยก็ถูกดัดแปลงพันธุกรรมมาเรียบร้อย อารมณ์แบบยาวตัดสั้นต่อไม่พอเบิก อันดับแรกเนี่ยก็ทำการถอดโช้คอัพตัวเก่ามาจากตัวรถครับ สภาพก็ตามที่เพื่อนๆเห็น